ครับ
แล้วบัดตานี้ผมก็เห็น อั่น เลขอยู่ในเศียรมั้งครับ
ในเศียร
แม่นครับ
ในในเศียรพญานาคน่ะเนาะ
ครับ
พญานาคจักโตครับ
พญานาคตัวเดียวครับ แต่มันมีเก้าเศียรครับ
อืม โอ้พญานาคเก้าเศียร
แม่นครับ
เออ
พญานาคตัวเดียวแต่ว่ามีเก้าเศียร
ครับ
เออบาท
เก้าเศียรหรือเก้าหัวเนาะค่ะเนาะ
เก้าหัวนั่นนะครับ
ค่ะ
เก้าเศียรก็ได้
ครับ
แต่ตัวเดียว
ครับ
เห็นเลขในหันเลย
ครับ
อันเพิ่นเพิ่นมาบีบคอลักษณะอะไร
เพิ่นมากุมคอจั่งซี้ครับ
ตอนที่แรกเป็นโตพญานาคบ่
แม่นครับ แล้วเพิ่นก็กลาย อั่น มาเป็นคนครับ
เป็นคน
ครับ
กลายมาเป็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบ่
แม่นครับ
เฒ่าหรือผู้หนุ่มผู้เฒ่า
อืมเป็นตาย้านบ่ลักษณะแนวใด
เป็นตาย้านครับ มีเลือดเต็มหน้าเลยครับ
เลือดเต็มหน้าเลย
แม่นครับ
ว้าย
อืม
ครับ
พญานาคกลายร่างเป็นผู้เฒ่า
ครับ
แม่นโอ้เสียงแทรกซ้อนเข้ามาก็ขอโทษขออภัยเนาะหน้าบ้านน้องเมฆก็คนสัญจรไปหน้ารถแหน่พญานาคเก้าเศียร
ครับ
เห็นเลขตัวไหนครับในในพญานาคเห็นเห็นเลขสองตัวหรือสามตัวก็
สามครับ
สามตัวเลยเอาตัวไหนครับน้องเมฆ
ครับ หนึ่งสี่เก้าครับ
หนึ่งสี่เก้า
ครับ
หนึ่งสี่เก้าตรงกัน
อืม ตรงกันเลย
ค่ะ
สองตัวเห็นตัวไหนครับ
บ่เห็นครับ
บ่